นี่เขาบอกว่าสมัยยุคไดโนเสาร์นะตอนนั้น
เนี่ยเหรอ
ดูหินนี่เนี่ย
หินเนี่ยนะ โอ้โห สุดลูกหูลูกตาเลย
แต่ว่าตอนเช้าๆก็มาดูที่นี่ก็มาดูหมอกกันนะมันสวยมากเลยนะ
นี่คือผาอะไรอ่ะ
ผาสุดแผ่นดิน
สุดแผ่นดิน
นี่มาเอามาส่งแผ่นดินแล้ว
ถ่ายกันไปก่อนสิ
อ่ะพี่ถ่ายเขาก่อนสองคนน่ะ หนูคลิปอยู่
พูดจะถ่ายไกลมากเลยถ่ายใกล้ๆหน่อย ไปสามคนไป
นี่มา
ไปกันแหละ
ไม่ตรงนู้นมีที่ไป ก็มีที่กั้นไปนี่
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสวยเออนั่นแหละพี่ติ๋มสวย ว้าว ว้าวสวยเอาสวยสวยยืนนั่นน่ะหนึ่งสองสามสวย หนึ่งสองสาม สวยพี่วิวเนี่ยมันเห็นใน
เห็นไปทางนู้นเลยเนาะ
เห็น
พี่บอกหน่อยสิ
ถ่ายไหมล่ะยืนทำท่าเหมือนพี่ติ๋มมา
พี่บอกหน่อยสิที่นี่ที่ไหนอ่ะยื่นบอกหน่อยคลิปอยู่
ที่นี่
ผาสุดแผ่นดินค่ะ
ผาสุดแผ่นดิน
หาสุดแผ่นดินค่ะ อืม
อุทยานผาหิน
อุทยานแห่งชาติอะไรผาหินงาม
ทำไมมันมืดอย่างนี้ตัวเอง
แสงมันไม่พอมั้ง
แว่นเรา อ๋อเออว่า แว่นเราแว่นเรา
<laughs>
เว้น
หัวร้อนน่าเกลียดมากเลย เดี๋ยวกันนะพี่จะเอาวิวกว้างๆให้